ครับผมพี <S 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 ่ต่อนบัดนี้บัดไรครับฮะไอว่าส่งเขาทำไมโครที่อ่อนนุ่มให้ดูได้นะครับให้ดูให้ดูเฉยๆผมไม่ให้นะครับไม่ไม่มันถือแบบนี้ไม่ได้นะพี่เอาไปไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงยึดบัดไม่ได้นะ ไปสั่งมั่งไม่ได้ยืดเลยเดไมต้องดูบัตรผมยผมคนไทยเครับผมวล้อครับผมไม่ได้บรรทุกนะมาทำงานครับไม่ได้บรรทุกครับมาส่งานเนี่ยมาส่งมีรถดูดูดไม่ตั้งกลัวหรอ อ่ะใช่ไหมไม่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 ใช่เหรอไม่ไม่มันตรวจขันวินัยจราจรนครอมันหรือว่าอะไรดูสิไมกซี่ร่นนั่นนี่เวลาห้ามอยู่ไม่ยอมตั้งควรความผิดก็ตึ้งหน้าเวลาห้ามอ่าเข้าใจเวลาห้ามไหมคุณพี่มเรื่าเรื่อาเรับอยมาเรื่รู้รู้รู้ครับรู้อยู่รู้อยู่ไม่ใช่ตั้งทานครับผมครับผมกันเนี่ยไอ้มาส่งเขาขันมาโคข้างหน้านี่แหละซอยเห็นไหม 48่ได้บบนทุกครับครับครับโอเคครับใครับครับรารถใหญ่ไม่ใช่รถาใจขอบคุณครับผมครับครับคับนี่